วันดีชาวจ้าปิงทั้งหลายวันแล้วก็แฟนคลับที่เป็นเด็กแว้นทั้งหลายของเราด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้เรามีหนึ่งตัวที่เป็นตัวท็อปของแบรนด์จีนตัวนี้เลยท็อปตอนนี้นะแต่ท็อปอีกตัวหนึ่งเป็น vivo X Play 3S นะ
ครับ
ตัวนี้เป็น vivo Xshot นะครับซึ่งงานประกอบโคตรดีมากเราจับแล้วรู้สึกแบบนี่เหรอว่ามือถือแบบว่ารูปทรงนี้แบบดีมากๆเลยนะงานฮาร์ดแวร์ย้ายมาเต็มเลยทีเดียวนะตัวนี้นะเขาขึ้นชื่อเรื่องเสียงใช่ไหมแต่เท่าที่เราฟังเนี่ยมันเสียงมันเคลียร์ใสมากคือเหมาะคนรวยๆฟังเพลงอะเสียงประมาณ iPhone เลยเพราะเราเสียบเทียบนี่แทบไม่ต่างคือแบบเดิมๆนะเว้ย
อ่า
standard ไม่ปรับอะไรเลยทั้งสิ้นนะตัวนี้มาพร้อมกับอะไรวะ CPU Snap Dragon นะ
<laughs>
801 รองรับ 4G แล้วก็ 3G ทุกเครือข่ายด้วยนะทีเดียวนะจุดนี้แรมเท่าไหร่ 2 ROM 16 เพิ่ม
2 กิก
SD card ได้ถึง128 GB กันเลยทีเดียวนะจุดนี้นะ ชิปเสียง CIRRUS Logic CS ดูโพสแป๊บหนึ่ง 4398 นะเพราะแม่งจำไม่ได้จริงดูเลยแล้วกันนะ
<laughs>
แล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะเราไม่เคยฟังเพียวๆเว้ยเราเคยฟังเทียบกับ iPhone 5 ซึ่งมันไม่ต่างอะไรนะใช่ไหม
ครับ
ใช้หูฟัง iPod นะเพื่อนๆไม่ค่อยต่างแล้วก็ตัวนี้นะครับเลนส์กล้องหลังเนี่ยเป็น IMX เลนส์ Sony BSI CMOS Exmor RS นะฮะ BMX จักรยาน IMX 214 นะซึ่งใช้กับตัวท็อปมากมายเช่น Mi 4 Oppo Find 7 นะครับ 7A อะไรอีกวะ Xperia Z อะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ตัวท็อปอ่ะของปีเนี้ยใช้กันนะครับ LG G3 ด้วยก็ไม่รู้ประมาณเนี้ยก็เป็นเลนส์ของตัวท็อปที่ใช้กันด้านหลังก็สวยงามทีเดียว นี้เรามาดูกันว่า กล้องหน้าให้8ล้านพิกเซลเลนส์ wide 84 องศาร้อนมากทีเดียวเลยไม่ใช่
<laughs>
84 องศาคือเลนส์ที่มันกว้างไม่ใช่มันร้อน
อ่า
ตอนนี้ฝนมันก็จะตกแล้ว นะไหนลองแพนให้เพื่อนๆดูฮะว่าเรามาอยู่ที่ไหน ก็เป็นรายการพาเที่ยวไปในตัวรายการ เที่ยวปากอยากแดกไม่ใช่ นี่คือตลาดน้ำเกาะกอยนะซึ่งขึ้นชื่อมาก ในจังหวัดระยองนะเขาก็นี่ก็ก่อสร้างเซ็นทรัลซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับมือถือเราเลย
<laughs>
อยากจะมาให้ชมกันเฉยๆนะ ก็เจ้าตัวนี้รู้สึกจะ คุ้มค่ามากเพราะว่าฮาร์ดแวร์มันไม่มีปัญหานะอย่างแบบจอมันไม่เหลืองไม่อะไรเห
ครับ ใช่
มือนไม่บอกแล้วกัน
อ่า <laughs>
มันดีอ่ะเอางี้ดีกว่าแบตมาให้อีก 2,600 นี่เราไปดูว่ามันจะดีสักแค่ไหนในรีวิวเรามาดูรูปทรงของเจ้า vivo Xshot กันเลยนะจ๊ะว่ามันเป็นอย่างไรความรู้สึกแรกว่าทำไมจอ 5.2 นี้ มันถนัดมือจังนะเพราะว่ามันขอบมันค่อนข้างจะบางนะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะบางมากๆนะ 7.9 มิลมั้งรู้สึกเป็นบางๆอ่ะซึ่งแบตเนี่ยจะฝังในนี้นะจ๊ะฝังใน
Built-in เป็น built-in
ใช่ใช่แต่ข้างหลังก็จะเป็น
เจอเป็นลาย
ใช่เป็นลายแต่ว่ามันจะลื่นๆเนาะมันจะเป็นลื่นๆเหมือนกับว่าเขาครอบอีกทีนึงอะ
เคลือบ
แล้วกล้องเนี่ยค่อนข้างจะนูนมาเยอะเหมือน iMobile เลยแต่ตอนแรกที่เราดูมันเป็นประมาณ iMobile นะที่มันนูนนูนนูนขึ้นมาแล้วไฟแฟลชเนี่ยเป็น
อ่า
two-tone นะครับเดี๋ยวบอกอ่ะเลนส์กล้องเนี่ยบอกให้อันนี้มันเป็นเคสแถมใช่ไหมอันนี้คือเราเอามาจากคนใช้งานจริงเลยนะเว้ยเดี๋ยวเราจะมาสอบถามว่าเขาเป็นไง แม้ว่าจะใส่เลนส์ตัวนี้แม้ว่าจะใส่เคสตัวนี้ไปนะฮะก็ยังคือมันแทบจะไม่ปกป้องอะไรเลยเนาะ
ยังไม่ปลอดภัยเลย
มันยังไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็นรอยแน่นอนถ้าไม่ติดฟิล์มนะ
อ่า
อันนี้มันต้องใส่ฟิล์มเคสที่ด้านหลังมันหนาหน่อยไม่ก็ซิลิโคนที่มันหนาหน่อยนะ
อ่า ถึงจะอยู่
ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้มันเราว่ามันกันเดียวอะเห็นนะ ข้างๆก็กันอะไรไม่ได้ครับแล้วถามหน่อยว่าหาซื้อเคสยาก
ช่วงนี้ยากต้องสั่งเป็น pre-order
ฟิล์มก็ไม่มีต้อง pre-order อย่างเดียว นะรูปทรงก็สวยมากครับ vivo นี่ไม่ต้องห่วงเลยเขายัดมาให้ดีมากครับเรื่องคุณภาพของไอ เนี่ยนะคุณภาพวัสดุอุปกรณ์ที่ประกอบเนี่ยแล้วก็ด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยเป็นโลหะแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรเว้ยแต่เราเดาเลยเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยไม่รู้เหมือนกันเราเดามั่วๆนะใช่ข้างหลังเป็นพลาสติกตัวนี้แกะไม่ได้แต่คุณเคยทำหลุดแล้วนี่เคยทำหลุด หน้าจอดำปืดๆดำปืดๆเลยดำปืดๆแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีหน้าจอที่ดีนะ ครับหน้าจอที่ดี
มีรอยนิ้วด้วย
ทีนี้ เราจะบอกหน่อยว่าหน้าจอเนี่ยคุณภาพดีมากนะครับเพราะมันเป็นตัวท็อปด้วยราคาก็ไม่ใช่เล่นๆฝนจะตก
ราคาก็ท็อปด้วย
<laughs> หน้าจอเนี่ยทำได้สวยมากแต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะอาจจะมีเหลือบนิดนึงนะครับคืออาจจะไม่ใช่แบบ OGS เต็มรูปแบบ 100% แบบว่าแต่ถ้าเป็นด้านนี้นะ สีเนี่ย ยังคมชัดทุกมุมมองแต่ถ้าเป็นด้านข้างเนี่ยมันอาจจะเหลือบนิดนึงนะครับประมาณจอ LG อ่ะพวก LG G2 LG G Pro แต่เราไม่แน่ใจว่าใช้จอของค่ายอะไรนะครับแต่ว่ามุมมองกว้างแน่นอนแต่เหลือบด้านข้างนิดเดียวนิดเดียวคือมันไม่ได้
ครับ ครับ
คือเราพูดเพราะว่ามันมีตอนนี้มันมีเทคโนโลยีจอเยอะไงแต่ว่าหน้าจอคุณภาพดีแน่นอนสีสันสดใสสุดสวยฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งนะฮะ
อ่าใช่
โอ้ยเหนื่อย <laughs>
นี่จอเป็น Full HD นะครับ
Full HD แล้วก็ 5.2 นิ้วแล้วก็มีแค่สีขาวสีเดียวนะตัวเนี้ย
ยังไม่มีสีดำเข้ามา
ยังไม่มีสีดำมา
จะมีหรือเปล่าก็ไม่
นะครับทีนี้มาดูแถบที่ผมประทับใจเลยแรกๆเลยนะครับคือแถบแจ้งเตือนที่คือปกติมันต้องรูดข้างบนใช่ไหมซึ่งถ้ามือไม่ใหญ่ไม่สวยเช่นพวกเราเนี่ยมันจะรูดยากนะเพราะมันจอ5นิ้วขึ้นไปเนี่ยผู้หญิงจะรูดยากแล้ว
ใช่
ต้องแบบมันก็ต้องแบบคัดเถิบใช่แล้วเอื้อมอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ง่ายมากฮะดึงสไลด์ขึ้นมามันก็จะเป็นตัวนี้
ต้องเอื้อมขึ้นไป
แจ้งใช่แจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้นะครับสามารถปรับแสงหน้าจอได้
setting ทุกอย่าง
การสู้แสงของหน้าจอเป็นไงบ้างคุณสู้แสงได้ดีนะสว่างมากนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากทีเดียวมันคล้ายๆระบบอะไรเอ๊ะสักอย่างหนึ่งนะที่มันรูดขึ้นมาเนี่ย
ดี ดีมากเลย คุ้นๆเหมือนกัน
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนอกจากแถบ
เป็นแจ้งเตือน
ใช่ notification อย่างเดียว
ข้างล่างข้างล่างจะเป็น setting แล้วก็พวกแอปที่เราเปิดไว้
ใช่ครับ มีแค่เนี้ยแล้วก็มีเข้าไปที่ setting ได้ อันนี้เราก็ถือว่าขอชมเชยนะเพราะว่ามัน
สะดวกจริงๆ
ใช่มันรูดง่ายรูดเสานะไม่ใช่รูดอันเนี้ยมันรูดง่าย ทีนี้เรามาดูใน แถบของการตั้งค่ามั่ง อันนี้ต้องขอชมเชยว่าทำได้งงมากๆ คือแม้ว่าคุณจะเล่นไปสัก2-3อาทิตย์คุณก็ยังงงอยู่ว่าแม่งอยู่ตรงไหนวะ
อ่าก็ยังงงอยู่
<laughs> ทุกวันนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าอีตั้งค่าบางอันเนี่ยมันก็ยังงงนะ ฝาก vivo นะฮะ ให้ไปทำแถบการตั้งค่าเนี่ย ให้มันดูง่ายๆนิดนึง
อ่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรแต่คือถ้าเทียบกับแบรนด์ที่นี่นะมันก็ยากกว่าคือมันงงเอาง่ายๆ ก็มาดูในแถบของการตั้งค่าว่ามีอะไรกันบ้าง มีเยอะซะเหลือเกิน จนเราบรรยายแทบจะไม่หมดซะทีเดียวนะวันนี้นะฮะ เอาอันแรกก่อน คือพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ Wi-Fi Hotspot มันนี่อยู่แล้ว เรามาดูการตั้งค่า ตรงนี้มันรู้สึกจะไม่มีไฟตรงปุ่มใช่ไหม
อ่าไม่น่าจะมี
นะฮะ ไม่น่าจะมีเพราะเราหาแล้ว
อ่าหา
3 อาทิตย์ก็ยังไม่เจอ
<laughs>
หามานานซะเหลือเกิน ทีนี้เรามาดูกันว่าไอโหมดที่มันให้มาให้เยอะๆเนี่ยมีอะไร มันใช้จริงนี่แบบ
ใช้ไม่กี่อัน
มันไม่กี่อันแต่ถ้าเป็นพวก Smart Wake เนี่ยมันได้ใช้นะอย่างเช่นเคาะจอใช่ไหม
อ่าได้ใช้อยู่ อ่า
เคาะจอ
เคาะจอสองครั้ง
คุณลองใช้จะดีไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ลองเคาะดู น่ะติดนะ
บ้าง
ประมาณ Oppo อ่ะแต่ถ้าจะให้เราชื่นชมที่มันดีๆเลยก็เป็น LG นะที่ทำ
ครับ เป็นน็อกโค้ด
น็อกใช่ที่ทำมาดี พวกตัวนี้ก็จะเป็นวาดตัว E ตัว C เพื่อการโทรการฟังเพลงนะ เอาล่ะพอเราดู Smart Wake ไปแล้วนะครับ เรามาดู Air Wake กัน ซึ่งตัวนี้เราบอกเลยว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกอย่างเช่นวาดรูป V ในอากาศใช่ไหมแต่ก่อนที่คุณจะวาดเนี่ยทำยังไงครับ กดอีปุ่มเนี่ย
ต้องกดปุ่ม
ให้มันดังให้มันสั่นตอนปิดจอนะ
volume down ค้างไว้ อ่า
แล้วเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูปิดจอ ปิดจอใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มเนี่ย พอมันสั่นแล้วก็ทำเงี้ยปุ๊บเป็นตัว V แล้วก็ปล่อย แม่งไม่ติดด้วยวะ
มันจะใช้ยากนิด
คือมันใช้ยากนิดนึงอ่ะเอามากดให้มันติดแล้วก็วาดเป็นรูป V เฮ้ยมันไม่เปิดให้วะจากที่เราลองไปประมาณ80กว่าที <laughs> เพิ่งจะติดเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้ากล้องเนี่ยมันจะติดไหมกดให้มันติดอีกทีนึงแล้วก็วาดฟึบ ปล่อย แม่งไม่ติดฮะเอาเป็นว่าเอาไปลองเล่นกันดูเองแล้วกันที่ช็อปมันก็ได้มีตัวให้ลองเล่นใช่ไหมจ๊ะ
อ่า
มันประมาณซัมซุงอ่ะมันให้มาแล้วไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะพวกเนี้ยแต่ว่าอีเนี่ยใช้ได้จริง
ให้มาเยอะ
Smart Wake เนี่ยเราขอชื่นชม ค่อนข้างจะให้มาเยอะทีเดียวนะให้มาเยอะเกินความจำเป็นด้วยซ้ำ
อ่า
อันนี้ก็เป็นแตะ2ครั้งแล้วก็จะมีพวก gesture ที่ ไม่สัมผัสอย่างเช่นไม่ อย่างเช่นล็อกหน้าจอใช่ไหม
อ่า
ทำไงครับ
เอาล็อกหน้าจอ
ล็อกหน้าจอใช่ไหม
แล้วก็เปิดขึ้นมา
แล้วก็
เปิดขึ้นมา ไม่มา มาแล้ว
คือเอามือเลื่อนง่ายกว่าปะวะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม ก็ นะก็เอาให้ใช้ให้เล่นกันมันเป็นตัวส่วนเสริมมาเนาะมีก็ มาทีนี้มาในเรื่องของระบบเสียงกันดีกว่าระบบเสียงเราไม่สามารถจะ test แล้วให้คุณมารู้สึกเหมือนเราได้เพราะมันอยู่ในหูนะแต่หูฟังที่เราใช้คืออะไรฮะสำหรับหูฟังที่เราใช้สำหรับเจ้า Vivo Xshot นะครับก็เป็นตัวนี้นะฮะ EarPods นี่ตัวนี้เลย นะครับมากับชิปเสียง CIRRUS Logic นะครับ CS4398 นะครับซึ่งเสียงเนี่ยเราไป test กับเรา test ตัวนี้นะ test หูฟังนี้กับตัวอะไรนะ iPad ป่ะ
iPad mini
เสียงแม่งไม่ต่างกันเลยเหมือนกันเดะคือของเราไม่แน่ใจว่าตัว
เหมือนกันเด๊ะ
Apple iPad mini อ่ะใช้ Cirrus Logic ไหมแต่แน่ใจว่า iPhone อ่ะใช้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่ารุ่นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเสียงแม่งไม่ต่างกันเลย
อ่า
พอๆกันเลยอ่ะเหมือนกันเดะ
ใช่
แต่ตอนนี้เรามาเทียบกับรุ่นอื่นอ่ะต่างกันเลยนะแต่ว่าถ้าเทียบกับ Apple ด้วยกันไม่ต่างเลยฮะชิปเสียงนี่ แนวประมาณเคลียร์ใสอ่ะ เสียงประมาณเคลียร์ใสแล้วก็เรามาดูโหมดเพลงของเขามันจะสามารถปรับ Equalizer ได้ในนี้นะฟังเดี๋ยวเราเสียบหูฟังกัน แล้วเราจะล็อกเครื่องทำไมครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมเน่แล้วก็กดเข้าไปมันก็จะให้ปรับอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายก่ายกองหลากหลาย
อืม อ่า
นะฮะก็ลองไปปรับกันเองเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะเพราะอย่างที่เราฟังนะแต่ว่านี่เราใช้หูฟังของ EarPods
อ่า
แต่เราตั้งไปในนี้เรา test ดูแล้วนะว่านี่มันน่าจะโอเคสุดนะฮะ
อ่า อันนี้เข้ากับ EarPods ที่สุด
ใช่แล้วแต่คนชอบด้วยแหละ
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนชอบเสียงที่ออกมานั้นมีมิติแล้วก็คือให้เสียงที่ฟินอะ finale อะ
อ่า
แต่ว่า
คือ iPhone ยังไงอันนี้อย่างนั้นเลย
แล้วคุณเอาโฟนผมไปไหนอะผมจะจำได้ไหมเนี่ยมาในเรื่องของFuntouch OS ที่เขามีลูกเล่นมาให้ก็เป็นแอป Drawer หน้าเดียวล้วนๆ เพียวๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่มีคือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นขึ้นด้วยต้นด้วยตัว i หมด เข้าไปที่ iTheme เลยฮะ ตัวนี้จะเป็นธีมที่เราอันนี้เราโหลดมาแล้วนะ ลองดู ก็คล้ายๆพวกมีพวก หัวเว่ยที่เขาทำ UI เป็นของตัวเองนะ จะมีให้โหลดธีมนะฮะ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนหมดนะเว้ย ไม่ได้เปลี่ยนหมดเหมือนเสี่ยวมี่เปลี่ยนแค่ตัวไอคอนตัวธีมใช่
ไอคอน วอลเปเปอร์
สวยนะ
ครับ
การใช้งานลื่นไหลทั้งนี้ใช้มาไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหม
อย่าง
ยังเพราะว่ารู้สึกว่า 4.3 ที่เขาครอบมาเนี่ยนะรู้สึกว่าจะทำได้ดีทีเดียวนะฮะ ได้ดีมากๆด้วยแหละ พวกซอฟต์แวร์พวกเนี้ย vivo ไม่ต้องห่วงเลย เป็นแบรนด์จีนที่ขึ้นชื่อมากๆ ขนาดเราไปถามมาคนจีนเองก็เขายังยืนยันเลยนะว่าแบรนด์เนี้ย คุ้ม
ต่อไปเราไปดูในเรื่องกล้องกันไหมครับ
กล้อง ลืมเรื่องกล้องเด็กชอบมากเป็นพิเศษฮะ <laughs> มันเปลี่ยนซาตานเป็นเจ้าชายได้เลยนะเว้ยดูกล้องหน้าไหนวะ คือไอคอนแม่งค่อนข้างจะงงมากเลยทีเดียวณจุดนี้
อ่า
คือกล้องนี่แบบคือถ้าเป็นเราเอาความคิดเรานะเว้ยเราชอบมากกว่า Oppo อ่ะเพราะว่า Oppo มันปรับความคือถ้าเป็น beauty คือแบบ
ปรับได้หลายอย่างมาก
คือถ้า Oppo เป็น beauty แบบนี่ไปเลยอ่ะเป็นแบบ คือมันเวอร์เกินอ่ะ
อ่า
มันต้องแบบรอปรับซอฟต์แวร์อ่ะแต่ว่า
อันนี้
เป็นเนี้ยแบบ pure ๆไม่ได้หมายความว่าไปแต่งในแอปนะแบบ pure ๆแอปกล้องเนี่ยเราชอบตัวนี้มากเพราะมันแต่งได้
อ่า
นี่นะครับใบหน้าสวยนี่ มันจะให้เลือกระดับเว้ยถ้าเลือกค่านี้แบบดูโอ้ยหน้าเรียวนะนี่หน้าเรียว เราว่าเหมือนเอเลี่ยนว่ะแต่เราชอบระบุเองมากกว่าพอเราระบุเองใช่ไหมเราจะไม่เอาตาโตเลยเพราะถ้าตาโตมันจะเหมือนเอเลี่ยนนะฮะใบหน้าเรียวแล้วก็เอาแค่ระดับ3เนี่ยหน้าเราก็จะเรียวเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรูปซึ่งแม่งไม่ได้เหมือนตัวจริงเลยเว้ยแล้วก็มีไฟแฟลชกล้องหน้านี่ได้ใช้ป่าวะได้น่าจะได้ใช้ตอนมืดๆนะ
แต่ ครับ
แต่ให้มาก็ดีอยู่แล้วเอาไว้ส่องก็เป็นไฟแฟลชอะไรกล้องหน้าได้ก็ถ้าอัดวิดีโอหน้าเดียวขนาดนี้คงจะดีมากเลยนะเพราะว่าหน้าโคตรเรียวคือกล้องหน้าเราชอบมากเว้ยผิวนวลก็ปรับได้ คือมันรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่หลอกเท่าไหร่กล้องหน้านะมันแบบ พอถ่ายมาแล้วมันแบบมันเนียนเนี่ยมันเนียนดีเรียกว่ามัน
มันปรับ
ปรับเนียนอ่ะเอางี้ดีกว่า
ปรับอะไร
พอนี้มันถึงในโหมดกล้องหลังอันนี้เพื่อนๆต้องลองไปเล่นเองนะเว้ยว่าชอบไม่ชอบแต่เราบอกเลยว่าเราชอบมากกว่าแบรนด์ที่เราเคยจับมาเอางี้ดีกว่าในราคาแบบ top ๆนะกล้องหลังเนี่ยโฟกัสไวนะฮะแตะปุ๊บแตะปุ๊บเนี่ยติดเลย เนี่ยแตะปุ๊บเนี่ยติดแต่วัดแสงก็ติดเลยนะฮะแต่วัดแสงก็ติดนะฮะแต่ติดแล้วก็มีหลายโหมดซะเหลือเกินซึ่ง มันเยอะมากเลยนะฮะเอาเราสลับไปทำไมฮะ มีเบลอ
อ่า
HDR เดี๋ยวเราไปลองให้ดูเลยมี HDR แล้วก็มีเสียงค้อนนะฮะซึ่งข้างๆเรากำลังก่อสร้างก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันในจุดนี้นะมี HDR มีเบลอมีตรวจจับใบหน้าก็เวลาเราถ่ายคนด้านหลังนะคนด้านหลังก็จะปรับผิวหน้าให้ว่างั้นเถอะอันนี้ก็จะมีในตัวแบรนด์ top ๆเหมือนกันนะฮะหรือว่าตัวที่ปรับแต่งซอฟต์แวร์มาเรียบร้อยแล้วความไวชัตเตอร์นั้นถือว่าค่อนข้างจะเร็วมากแล้วก็ค่อนข้างจะพอใจมากทีเดียวสำหรับตัวท็อปก็ทั่วไปเลยโปรไฟล์
เร็ว
7S5 พวกนี้ก็ไวประมาณนี้อยู่แล้วแล้วก็มีอันนึงนะครับคุณเป้คือ Pro อะ
โหมดโปร
โหมด Pro ไหนคุณจิ้มสิ
เอา
เราต้องแตะแล้วลากมานะครับมันจะเป็นโหมด Pro ตัวนี้สามารถปรับนะครับการอัตราชดเชยแสงแล้วก็ white balance พวก ความเร็ว speed shutter แล้วก็ตัว ISO ได้ซึ่งจะคล้ายๆตัว
ปรับ
โนเกียมีตัวท็อปมีฮะซึ่งตัวนี้ก็ให้มาด้วยเราปรับดูแล้วก็ใช้ได้เลยใช้ได้ดีเลยทีเดียวแต่คุณอย่าลืมว่านี่เป็นกล้องมือถือนะส่วนมากเราก็จะใช้แค่โหมด auto เดี๋ยวภาพโหมด auto เราก็ต้องไปดูกัน ใน part ต่อไปเราจะเป็นวิดีโอกับอันนี้ให้ดูนะฮะ
อ่า
คุณช่วยถือกล้องหนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะกล่องแล้วครับถือครับนี่แหละฮะมุมนี้แหละ ก็หน้าตาของเจ้า vivo นะครับก็คล้ายๆคล้ายแบรนด์อะไรนะ Oppo นะ Oppo กล่องมันก็คล้ายๆกันนะเราชอบสีขาวมันจะดูดีมากเลยอันนี้เราก็ใส่เคสมาเรียบร้อย <laughs> เพราะเราแกะมาเล่นแล้วเว้ยข้างในกล่องก็มีนี่ฮะ <laughs> หูฟังถามว่าเสียงดีไหมดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าพอเรามาเสียบ EarPod ปุ๊บเราว่าเรา
ก็ดี ดีกว่า
EarPod มันดีกว่าเราไม่รู้ว่ะอย่า
มัน EarPods มันจะมีเบสมากกว่า
เราไม่รู้เว้ยเพื่อนๆอย่าดราม่านะเว้ยเราไม่ได้บักใครแต่ว่าอันนี้เราลองมาเองเราเอา EarPod เสียบแล้วมันปรับลองปรับไปหลายทีปรับเราก็รู้สึกว่า
อ่า
EarPod มันพอกว่านะนั่นแหละแล้วก็มีสายชาร์จอะแดป
ใช่
เอาหลานเพื่อนแกะกล่องไปละเรามาเล่นเกมกันดีกว่า <laughs> โคตรดีเพราะว่าตอนแรกรีวิวลืม test เกมเกมอะไรดีอะเกม
มีอยู่เกมเดียว
ไม่ test เกมดีกว่ามา test AnTuTu อินดี้ ก็แม่งทำอะไรกันนักหนาวะเนี่ยฮะเรา test คะแนนได้แล้ว 41,561 นะข้อมูลอุปกรณ์ก็ไปดูสเปคเอาแล้วกันนะเสียดายไม่เป็น 4.4 เนาะคุณ
อืม
น่าจะมา 4.4
ไม่รู้จะอัพหรือเปล่า
อัพแน่ เราไม่รู้เราเดา
เมื่อไหร่ไม่รู้
แต่เราชอบปุ่มมันอยู่ปุ่ม
กดปุ๊บไปเลย
ใช่ปุ่มมันอยู่ด้านนอกคือเราไม่ชอบคืออันนี้มันเป็นใช่รสนิยมส่วนตัวเว้ยคือถ้าปุ่มมันอยู่ข้างในมันจะแบบไปเล่นเกมแล้วมันมือมันจะไปโดนนะ
ไม่เสียพื้นที่อืม อืม
อันนี้เราชอบแบบนี้
อ่า
ดู multitouch 10.2 บนหน้าจอ touch screen ดีมากคุณภาพ เยี่ยมไม่เพี้ยนชาร์จแบตเล่นก็ไม่เพี้ยนเยี่ยมมากแล้วแบบไม่เบิ้ล
อืม
เหมือนบางแบรนด์อีก
<laughs>
คือเราไม่ได้ว่าใครเว้ยแต่มันไม่เบิ้ล คือมันอยู่ที่ปัญหาใครปัญหามันอะถ้าเรายอมรับได้ก็คือมือถือที่ดีสำหรับเรา
อืม ใช่
ใช่แต่นี่เราคือพูดในแนวว่าประสิทธิภาพมันเป็นอย่างนี้
อืม
มันไม่เพี้ยนนะ GPS test ฮะ GPS ถือว่าจับได้ดีทีเดียวขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหมอันนี้เราใช้ 3G ในการหาด้วย
อืม 3G
นะครับขึ้นมาเพียบจับแป๊บเดียวฮะขึ้นใช้ได้แล้วก็จับได้ถึง28ดวง rate ใน rate สูงสุดนี่คือ37นะฮะซึ่งเยอะมากคือจับได้ไวแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู Google Map กัน
นั่นแหละ
เข้ามาปุ๊บ ล็อกปุ๊บอัตโนมัติฮะรวดเร็วว่องไวฟูฟ้าสปกดักฟูฟิฟวิว ไม่สนใจครับ หมุนไหมฮะ หมุนตามครับ หมุนตามฮะถือว่าตัวเข็มทิศนี่แม่นมากด้วยแล้วก็ไวเวทไวมากคือระดับนี้ไม่ต้องห่วงคุณภาพเขาฮัดยัดมาให้เต็มที่แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรเรื่องเกมเราจะมา
มัน อ่า ไว <laughs>
test เกมที่เปอร์เอฟเฟกต์อลังการดาวนาแม็กนะเป็นเกม อันนี้มันต้องต่อเนี่ยต่อแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมรีวิวกากจังเลยเป็นสไตล์ฮะ <laughs> ไม่ใช่สไตล์ทำไม่ได้นะคือตอนเช้ามันลืมอัดเว้ยแล้วมันพอมาคิดได้
อ่า มันดึกแล้ว
คือจริงๆเราไม่อยากจะ test อะมันเล่นได้แล้วไงแต่มัน test ให้ดูแล้วกันว่ามันลื่นแค่ไหน Snapdragon ไม่ต้องห่วง801ลื่นหัวทิ่มหัวฟาดหัวตามกันอยู่เล่นด่านไหนดีด่านหนึ่งดีกว่า เล่นด่าน2ฮะ แฟนๆขับแล้วเด็กวงเด็กแว้น ใครชอบเกมแนวฆ่าฟันนะครับ
<laughs>
ฆ่าหมาฆ่าหมูฆ่าก็ นี่เลย เราไม่หลบฮะเราฟันแม่งอย่างเดียว
ไม่โดนครับ
ตายละคืออาวุธเราแรงมากเลยนะ เคยเล่นไปถึง2ด่านนะเราก็เลิก เอ้ยทำไมมันบล็อกเก่งอะ คือมันไม่กระตุกสักนิดเดียวนะเว้ยมันไม่กระตุกเลยอะ
<laughs> อ่า เล่นได้ทุกเกม
แล้วข้อดีสุดๆเลยของเจ้า vivo Xshot นี่คือเครื่องไม่ร้อนเลย
อ่าใช่
เล่นทั้งวันก็
เท่าที่ใช้มาร้อนก็น้อยมาก
น้อยมากฮะแบบเล่นคือคุณเล่นเกมทั้งวันเลยใช่ไหม
อ่า
เล่นทั้งวันฮะเกม 3D อย่างเงี้ยใช่ 3G อย่างเงี้ยแล้วเปิด
สามจง 3G ด้วย
3G ด้วยคือเครื่องมันจัดการทรัพยากรได้ดีมากๆเคสนี่แทบจะติดข้างหลังอยู่แล้วมันรับรู้ได้แน่นอนนะว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนแต่ว่าใช้มาอันนี้ถือต้องชมมากๆเลยฮะในเรื่อง
อ่า ใช่
vivo นี่ต้องขอชมเรื่องรอมเขาเสถียรจริงๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันเพื่อนๆแล้วครับ
เพิ่งเอาบังทำไมเนี่ย
เอา เอาล่ะมาถึงข้อสรุปเจ้า vivo Xshot นะฮะซึ่งเราจะมานั่งกันทำไมกลางถนนรถมันเป็นทางรถวิ่งนะเว้ยแต่ว่าเราอินดี้ไงvivo Xshot เนี่ยคุณว่าคุ้มไหมในราคาหมื่น
16,900ครับ
รถมาฮะหลบฮะ
มีรถมา
ถือว่าใช้ได้เลยนะเสียงดีแล้วก็กล้องเราชอบที่กล้องมากแล้วก็Funtouch
อ่า
OS แต่เสียดายที่ไม่ให้ 4.4 มาตัวนี้อัพโอเคได้ก็คุณภาพถ้าคุณจะซื้อการดีไซน์ก็คุณภาพกล้องจัดไปได้เลยฮะ vivo Xshot นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วเราว่า5หน้าจอ 5.2 เหมาะกับเรามากคือเราว่าเราชอบกว่า
ครับ
5 นิ้วอ่ะเครื่องด้วยเครื่องมันเล็กด้วยมั้ง
ไม่ใหญ่เกินไปครับ
ใช่แล้วก็ข้อดีเลยเราจะสรุปให้เลยนะเราขออ่านทวนแป๊บนึงกล้องหน้าดีแสงดีนะครับคือตัวเนี้ยเก็บแสงดีมากไม่ว่าคุณจะถ่ายตอนกลางคืนหรือถ่ายตอนกลางวันกลางเวนกลางมืดมันก็เก็บแสงดีเพราะว่า f มันให้มา1ถึง 1.8 และการ reduce noise นั้นทำได้ดีมากๆตอนถ่ายเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ noise อาจจะเต็มภาพนะครับแต่ว่าคุณ process มาแล้ว noise จะหายไปแล้วทันทีเลยจอร์ด
<laughs>
นะซอฟต์แวร์เนี่ยทำได้ลื่นไหลเดียวเลยทีเดียวณจุดนี้นะฮะซอฟต์แวร์กล้องหน้า gesture เพียบแต่ว่าได้ใช้นี่ไม่เท่าไหร่เลยได้ใช้น้อยอ่ะแล้วก็พิจารณาเลยของเรานะเอาแบบตามใจเรานะเว้ยคนอื่นไม่รู้แต่อันนี้ของเราที่เราแบบรู้สึกว่าเอ๊ะใส่มาทำไมวะฟีเจอร์เยอะแต่ว่ามันได้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่อาจจะเป็นลูกเล่นให้ลูกให้หลานก็ได้อันเนี้ยนะใส่มาก็ดีแล้วราคาแพงที่คุณต้องพิจารณาว่าคุณจะใช้รูปทรงที่สวยขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นตัวเลือกดีอย่างหนึ่งคือถ้าคุณไม่ชอบ Oppo Find 7 ใช่ไหมอันนั้นมันคือค่อนข้างเครื่องใหญ่เนาะ
ครับ
คุณก็เลือกเครื่องเท่านี้เลยเพราะว่าเครื่องนี้มันบางมากแล้วมันพกง่ายนะแล้วคุณภาพค่อนข้างจะสูงใช้โลหะในการประกอบเนี่ย vivo แบตเนี่ยพิจารณาคือถ้าเทียบกับในรุ่นเรือธงของปีเนี่ยแล้วว่ามันหมดเร็วพอๆมันอึดกว่า Oppo Find 7A อ่ะนิดนึงแล้วก็อีก แต่ว่าสิ่งที่เราชอบมากๆเลยคือกล้องแล้วก็เสียงที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งที่จุดที่พิจารณาคือลำโพงเนี่ยคือเราว่ามันก็ดีกับหลายแบรนด์แต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับเราไม่เทียบดีกว่าแล้วแต่คนชอบแต่ว่าเอามันว่ามันดีแค่ดีแล้วกันไม่ถึงกับดีมาก
อ่า <laughs> ครับ
นะครับคนที่ต้องซื้อเลยคือหนึ่งกล้องดีมากหน้าและหลังนะครับแล้วก็การแสงเนี่ยดีสุดๆเลย
อ่า
reduce noise ก็ดีมากด้วยก็ gesture ลูกเล่นเพียบแฟลชกล้องหน้าก็มีกล้องหน้าก็ถ่ายลง Facebook ก็นั่นแหละรถมาคุณหลบดิ
<laughs>
เอาล่ะ
ทุ่มเทกันมาก
คุณ ไม่มีที่อัดเว้ยร้านกาแฟเต็มก็แล้วการโทรเนี่ยเสียงชัดมากนะ
<laughs> ครับ
อันนี้นะคุณไม่ต้องห่วงเลย
เคลียร์
vivo เป็นแบรนด์ที่แบบ มาใหม่ก็จริงแต่ว่าเขาดันตัวเองเป็น
อ่า
แบรนด์คุณภาพที่สูงมากนะ ยังไงขอฝากเจ้า vivo Xshot ไว้ในรีวิวนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆไปแล้วสวัสดี